สวัสดีเพื่อนนักตกปลาทุกท่านนะครับ พบกับน้าเปียกทางช่อง YouTube น้าเปียก Channel นะครับ วันนี้นะมีข้อสงสัยที่ เพื่อนนักตกปลาทุกท่านนะครับ ที่เห็นนะครับบางอย่างในกล่องรอก EXSENCE DC นะครับ แล้วสงสัยว่าเอ๊ะไอตัวนี้มัน ใช้ทำอะไรนะครับนะจะให้ดูนะ ตัวนี้นะครับรูปร่างเหมือนอมยิ้มเหมือนอะไรสักอย่างนะครับ แต่เราพลิกมาดูเนี่ยเราจะเห็นนะเดือย2อัน ถ้าเป็นลักษณะของรอกนะครับที่แถมกับ Antares นะครับ DC นะครับตัว 2021 เนี่ยตัวนี้นะครับจะใช้สำหรับการปรับนะครับ ของ ปรับคอน spool นะครับตัวนี้นะครับใช้ปรับหน่วงนะครับ ถ้าเป็นของ Antares นะครับ 2021 นะครับ แต่ตัวนี้นะครับ จะมาเฉลยให้นะครับ ก็ยังต้องคิดว่า วิศวกรของ ชิมาโน่เนี่ยฮะเขาให้ความสะดวกกับเราแต่นะก็ ยังสงสัยว่าเอ๊ะเราก็ไม่ได้ เปิด บ่อยขนาดนี้ก็แทบจะไม่ได้เปิดบางทีซื้อรอกมาก็แทบจะไม่ได้ใช้ตัวนี้ตรงนี้เลยนะครับ ว่าทำไมต้องเอาใส่ไว้ตรงนี้นะครับ มันเหมือนจะแบบว่า สำหรับใครที่ซื้อมาแล้วเนี่ย บางครั้งนะอาจจะไม่จบนะฮะอาจจะต้องไปต่อนะครับเขาก็เลย เพื่อความสะดวกนะครับ แล้วก็ความ ยังไงอะ ให้ดูมันมี อะไรนิดหน่อยพิเศษมานิดนึงนะครับเขาก็เลยต้อง ทำออกมานะครับ ซึ่งมันก็ไม่ใช่อะไรที่ เรียกว่ามันจะเป็นพิเศษอะไรมากมาย แต่ว่ามันเป็นอะไรที่บางครั้งเรามองครั้งแรกเราก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันเขาให้มาเพื่ออะไรนะครับ กับการเปิดกล่องมาครั้งแรกแล้วเจอตัวนี้นะครับ น่าจะบอกให้เลยว่าไอ้ตัวนี้มันใช้ทำยังไงนะครับ ความจริงมันก็ไม่ไกลไม่ไกลครับ มันอยู่แค่นี้เองครับ ไอ้ตัวนี้นะครับ ไอ้ตัวเนี้ย เนี่ย ไอ้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับ เขาใช้ไว้นะครับ ใช้ไว้นะครับ สำหรับนะ สำหรับการนะครับ นี่นะครับ เปิดนะเปิดน็อบนะครับ นี่นะครับ ใช้สำหรับการเปิดน็อบนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะไปครอบเข้ากับตัวนี้นะครับ ดูนะ นี่นะ ก็หมุนครับ นี่ ก็ใช้หมุนครับ นี่ เนื่องด้วยนะครับ บางครั้งเนี่ย ใครนะที่ ใครที่ซื้อ EXSENCE DC ไปแล้วนะอาจจะไม่ชอบเรื่อง knob โฟม knob AVA ตัวนี้นะครับ knob ตัวนี้ก็อาจจะต้องไปแต่งนะครับนะต้องปรับต้องซื้อ knob ตัวแพงๆมาใส่นะเขาก็เลย ใช้ตัวนี้แหละครับนะให้มานะเปิดแล้วก็ คลายสกรูด้านในเพื่อเปลี่ยน knob นะครับแต่เราก็เปลี่ยนครั้งเดียวก็จบนะครับก็ไม่ได้ว่าจะต้องใช้อะไรมากมายนะครับแต่เขาก็ทำมาให้นะทำมาให้ก็ใช้ครับ <laughs> สำหรับใครที่ต้องการจะเปลี่ยน knob นะครับคลายข้อสงสัยแล้วนะครับว่ามันทำมาเพื่ออะไรนะครับนะมันทำมาเพื่อสิ่งนี้ครับนะฮะโอเคนะครับนะมาคลายข้อสงสัยให้แล้วนะครับกับรอก EXSENCE DC กับ ไอตัวนี้แหละครับนะเขาจะเรียกว่าอะไรนะก็ปัจเจแล้วกันเนาะเรียกว่าปัจเจนะครับโอเคครับคลายข้อสงสัยกันไปแล้วนะครับฝากกดติดตามทางช่อง YouTube น้าเปี๊ยก Channel ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและการอัปเดตอุปกรณ์ตกปลาสนใจสินค้าคลิกลิงก์ ด้านล่างได้เลยนะครับไปที่เพจนะครับทักข้อความได้เลยนะครับวันนี้ขอจบการรีวิวนะครับเพียงเท่านี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ